แกงออกหวานนะคะ แกงใส่น้ำตาล
ตอนนี้มาที่ร้านผู้ใหญ่โน้ตแล้วนะครับ เดี๋ยว เอ่อ มาดูเมเมนูอาหารอร่อยอร่อย ไปดูเมนูกัน
แกงใส่น้ำตาล
นี่ฉลาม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  โคตรอัพฉลามฉลาม อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไข่ฉลามนะฮะ
เจาะไข่ด้วยไข่ไข่เยอะ
อืมเดี๋ยวจะเจาะไข่ฉลามด้วย มากินกันหน่อยดิ กินปลาฉลามวันนี้กินปลาฉลาม
เดียเดีย บอกแกเอาหม้อมาเปลี่ยนข้าวหน่อย
อืม
หม้อเปลี่ยนข้าว
สวรรค์มาแล้ว อืม ปลาบึกปลาบึก มีน้ำซุปแล้ว สดให้เต็มปาก เบื้องหลังความอร่อย มาที่นี่จะตกใจเสียงกระทะดังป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 ัง อ่า นี่มาแล้วลีลา